สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดี ที่ 15 มกราคม 2569 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ไพ่ Devil นะคะ The Fool นะคะเรามาดูอีกใบหนึ่งสินะ อัศวินดาบนะคะวันนี้คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์นิดนึงนะอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะอย่าทำอะไรที่มันฉุนเฉียวหรือว่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปนะเรียกว่าต้องตั้งสติต้องมีสตินะคะต้องรอบคอบต้องใจเย็นนิดนึงนะคะเรียกว่าปัญหาทุกๆอย่างนะคะอาจจะต้องใช้ในเรื่องของคำว่าไหวพริบนะคะสติปัญญานะคะในการหลบในการหลีกหรือว่าในการที่เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองเนาะใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วจนเกินไปนะคะเรียกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามีใบเสร็จใบสั่งเนาะตามมาได้นะคะแล้วก็ดูพรบนะคะดูภาษีดูประกันติดรถเอาไว้บ้างนะคะเผื่อว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้นั่นเองเนาะ การงานวันนี้ดูเหมือนค่อนข้างจะฉุกละหุกนะมันจะมีความฉุกละหุกเข้ามามันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของงานเนาะหรืออาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกหัวใจนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเครียดอึดอัดกดดันอาจจะเป็นปัญหาเดิมปัญหาเก่าหรือว่าคนเดิมๆคนเก่าๆนั่นเองบางสิ่งบางอย่างนะคะอะไรที่มันไม่สำคัญก็ปล่อยเลยปล่อยผ่านไปเนาะ แต่อะไรที่เรียกว่า มีคนพูดหรือว่าคนแนะนำเข้ามาเนาะบางอย่างเราเอามาปรับปรุงแล้วมันทำให้งานเราดีขึ้นนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆมันดีขึ้นเราก็ควรที่จะรับฟังเนาะเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงด้วยนะคะในวันนี้เรียกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้ไอเดียดีนะอิทธิพลของ The Fool อาจจะมีความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะคะ การทำอะไรที่มันฉีกหรือว่าแหวกแนวจากคนอื่นออกไปนะคะเรียกว่ามันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เหมือนที่บอกนะคนวันอาทิตย์อิทธิพลของ Devil บางคนนี่หมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างก็หมกมุ่นจนแบบไม่ได้สนใจใครเลยนะคะเพราะอิทธิพลของ Devil เนี่ยเป็นไพ่ของความว่าหมกมุ่นเนาะบางครั้งหมกมุ่นจนเกินไปนะคะมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้และ The Fool ด้วยจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบต้องวางแผนให้ดีนะคะอย่าประมาทอย่าพลั้งอย่าเผลออย่าเผลอเรอนะคะเพราะว่าดูเหมือนปัญหามันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะส่วนในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะคะวันนี้คนวันอาทิตย์เขาเรียกว่าใช้เงินตามใจนะตามใจตัวเองใช้เงินตามอารมณ์นะคะอาจจะใช้เพลินไปด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะโชคลาภถามว่ามีไหมตัวเล็กแปลกๆตัวเล็กเรียงๆตัวเล็กเบิ้ลๆนะคะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะอาจจะมีแผนในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกันอยู่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะความรักวันนี้อาจจะมีบ้างความหึงหึงหวงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นนะเรียกว่าเช็คโทรศัพท์กันตลอดไปไหนนี่ต้องวิดีโอคอลคุยกันด้วยนะคนวันอาทิตย์นะคะเพราะอิทธิพลของ Devil ไงหึงหวงนะคะด้วยตำแหน่งคนรักเป็น The Fool ด้วยนะเรียกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly เนาะทำให้คนวันอาทิตย์อาจจะรู้สึกว่า มีความหมั่นไส้เล็กน้อยหรือเปล่านะกับคนรักของคุณนะคะส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่าโสดแบบมีเสน่ห์นะเรียกว่าเสน่ห์แพรวๆกันเลยทีเดียวนะคะบริหารให้ดีก็แล้วกันนะบริหารเสน่ห์ไม่ดีนะคะเดี๋ยวรถไฟจะชนกันได้ค่ะสุขภาพวันนี้นะคะเรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่านะคะข้อเข่าข้อเท้าอาจจะเกิดการลื่นหกล้มพลิกแพลงหรือฟกช้ำดำเขียวได้หรือใครที่ไปในสถานที่อโคจรสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะถูกลุกหลงได้นะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์กันบ้างค่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอลงเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้แล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข0และเลข6ค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์10ดาบ6เหรียญนะคะและ ราชินีดาบคนวันจันทร์วันนี้เนาะวันนี้เรียกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานหรือแผนงานหรือในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยนะคะอาจจะแบบ กำลังจะลงมือทำนะคะรวมถึงจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำหรือว่าอาจจะได้รับการผลักดันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยตัวคนวันจันทร์เองเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสามารถนะ มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นก็มองเห็นเนาะมันก็เลยเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามานะคะให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะการงานวันนี้เนาะก็เรียกว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะยากนะแต่คนวันจันทร์นะคะเรียกว่าคุณสามารถทำได้นะเรียกว่าไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะแต่บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ทันกับเหตุการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะแล้วก็อาจจะต้องเรียกว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะเพราะว่าบางคนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ผู้ใหญ่เลยนะไม่อยากเข้าใกล้หัวหน้างานเลยนะคะรู้สึกไม่ชอบประจบประแจงหรือเปล่าคนวันจันทร์นะมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะดูห่างเหินกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ในวันนี้บางอย่างเราต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะคะเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะงานที่ทำอยู่มันก็จะผ่านไปได้มันก็จะสำเร็จลุล่วงได้นั่นเองนะคะบางอย่างตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะวันนี้ต้องรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามนะคะหรือว่าต้องรู้จักที่จะเรียกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยคนอื่นบ้างนะคะส่วนในเรื่องของการเงินอิทธิพลของ6เหรียญถือว่ายังมีไพ่ของคำว่าการเงินที่ดีเข้ามานะหรือวันนี้นะคะการเงินใครที่ตึงมืออยู่ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยหรืออาจจะมีคนนะคะเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการที่เราจะช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะว่าเอ้ยเราลำบากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นเราจะขาดได้นะคะในวันนี้ คนวันจันทร์เนี่ยหลักๆแล้วนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากกว่านะคะเพราะอิทธิพลของดาบนั่นเองนะคะ ส่วนความรักนะคะวันนี้โดยภาพรวมของความรักก็ยังถือว่าเป็นความรักที่ดีนะเป็นมุมของคำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเกื้อหนุนกันนะคะดูแลกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ย มีแนวโน้มที่อาจจะเจอคนที่ถูกใจได้นะอาจจะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะคะบางคนอยู่ในช่วงของจังหวะที่กำลังพูดคุยกันหรือศึกษาดูใจกันก็ได้นะสุขภาพวันนี้คนวันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะบ่าไหล่นะคะช่วงหลังเนี่ยมันจะปวดมันจะร้าวไปหมดเลยทีเดียววันนี้คนวันจันทร์ได้อิทธิพลของ10ดาบแนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตนะจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวเองหรืออาจจะเป็นการให้ทานก็ได้นะคะให้ทานโดยให้คำปรึกษาคำแนะนำสิ่งต่างๆจากบุคคลนั้นบุคคลนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าเป็นอานิสงส์เหมือนกันเนาะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ เธอทำได้ทุกอย่างแหละถ้าเธอพยายามจริงไหมจริงไหมคะคนวันจันทร์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข6และเลข1ค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคาร Tower เลยนะวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะไพ่ Hermit เป็นไพ่ของการแก้กันได้นะคะ Tower Hermit นี่เนาะThe Moon นะคะคนวันอังคารวันนี้ดูค่อนข้างจะเคร่งเครียดเคร่งขรึมนะค่อนข้างจะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลนะคะอาจจะกังวลกับงานกังวลกับปัญหานู่นนี่นั่นนะคะวันนี้นะคะมีอิทธิพลของ Hermit เข้ามานะคะงานบางอย่างอาจจะต้องมองหาที่ปรึกษานะคะคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่นะคะบางอย่างเราก็อาจจะแก้ไขเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนาะเราอาจจะต้องมองหาคนช่วยเหลือนั่นเองนะคะ เรียกว่า คนวันอังคารในวันนี้นะเหนื่อยนะคะงานยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่างานบางอย่างอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่แบบเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนกลุ่มนะคะเปลี่ยนทีมงานปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะคะทำให้มันเกิดความยุ่งยากแล้วคนวันอังคารเนี่ยก็ค่อนข้างจะกังวลว่าเอ๊ะเปลี่ยนแล้วมันจะดีไหมนะคะให้มองว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันมักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะอย่ามองว่าทุกอย่างมันแย่นะเพราะว่า Tower เนี่ยนะคะอาจจะจบจากงานเก่าหรือจบจากทีมเก่านะคะ หรือนโยบายบางสิ่งบางอย่างที่มันเก่าๆนะคะเรียกว่าอาจจะต้องจบลงสิ้นสุดลงแล้วก็มาเริ่มใหม่เนาะอาจจะมีการประชุมมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นซึ่งมันก็อาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่าหลากหลายมุมมองเข้ามา นะคะ แต่ทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้นะ เพียงแค่เราต้องรับฟังนะคะ ซึ่งกันและการรับฟังความคิดเห็นของคนหมู่มากเท่านั้นเองนะคะ อย่าเก็บไปคิดด้วยนะ คนวันอังคารเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ The Moon เนี่ยนะคิดวกไปวนมานะคะ บางคนช่วงนี้นอนดึกนอนดื่นด้วยนะ เรียกว่าเครียดกับงาน เครียดกับปัญหานะคะ เครียดกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นเนาะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่านอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะ วันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บนะคะ แบบกระทันหันหรือว่า มีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากบัญชีรายจ่ายที่เราทำเอาไว้นะคะทำให้ค่อนข้างจะเครียดว่าเอ๊ะแล้วเงินมันจะพอไหมมันจะตึงไหมบางคนอาจจะต้องดึงเงินเก็บออกมานะคะ ก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลนั่นเองค่ะ ส่วนโชคลาภเนี่ยคนวันอังคารเรียกว่า ไม่อยากจะให้เสี่ยงโชคนะไพ่ไม่ค่อยมีโชคนะคะ ในวันนี้แต่ถ้าใครชอบก็ลองไปดูนะ ตัวเลขจากความฝันหรือว่าตัวเลขจากเอกสารนะคะ อะไรที่มันเกิดพังเกิดเสียหาย หรือว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาตรงนั้นนะคะ ความรักวันนี้เนาะความรักมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีพื้นที่ของกันและกันก็แล้วกันนะมันอาจจะดูเงียบๆดูเหงาๆนะคะ เรียกว่ามีพื้นที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะแต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจตรงปกอย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีแนวโน้มว่ายังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดค่อนข้างที่จะสูงค่ะสุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เกิดจากความเครียด แล้วบางคนเนี่ยกินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ด้วยนะคะ เรามาดูไพ่จิตวิญญาณนะว่าจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารกันบ้างวันนี้นะคะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย เธอสมบูรณ์แบบในแบบที่เธอเป็นค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข9และเลข8นะคะคนวันอังคารวันนี้นะ แนะนำว่าให้ทำบุญนะคะทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ กุ้งหอยปูปลานะคะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอังคารด้วยค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธเดอะสตาร์นะคะ7ไม้เท้าและ ราชินีเหรียญคนวันพุธวันนี้การงานนะยังถือว่ามีความโดดเด่นนะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่มันมีความกระอักกระอ่วนใจ มีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเข้ามานะคะ คนวันพุธดูเหมือนใครบางคนอาจจะกำลังมีความหวังเนาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของคำว่าการเฝ้ารอการรอคอยนะในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ และอิทธิพลของ7ไม้เท้าด้วยนะ วันนี้เรียกว่าปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในเรื่องของงาน หรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะคะ ให้ดีเลยทีเดียวนะ เพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ คนวันพุธนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ดวงของคุณเนี่ยมันมีความโดดเด่นนะคะด้วยอิทธิพลของเดอะสตาร์อยู่แล้วนะช่วงนี้คนวันพุธอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการคิดการทบทวนการวางแผนนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆอยู่นะคะเรียกว่าแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีการลงมือทำที่ชัดเจนเลยทีเดียวในช่วงนี้ก็ยังถือว่าการงานมั่นคงอยู่นะคะส่วนใครที่ตกงานว่างงานออกไปสมัครงานนะคะช่วงนี้มันมีการแข่งขันสูงเนาะสมัครหลายๆที่ก็แล้วกันนะคะมีแนวโน้มที่จะ เรียกว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรานะคะส่วนในเรื่องของการเงินอิทธิพลของราชินีเหรียญยังถือว่าเป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคนวันพุธนะคะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามาแต่ราชินีเหรียญเนี่ยดูเหมือนยังมีเงินอยู่อีกก้อนหนึ่งหรือเปล่านะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอุ่นใจนะแล้วช่วงนี้คนวันพุธไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างนะมักจะสนใจในเรื่องราวของตัวเองนะคะ หมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะจนอาจจะไม่ได้สนใจใครเลยเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆอะไรเนี่ยก็เรียกว่าคนวันพุธค่อนข้างจะ save ตัวเองมากเลยทีเดียวในช่วงนี้หรือถ้าในเรื่องของโชคลาภตัวเลขจากความฝันนะคะผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ค่ะส่วนความรักช่วงนี้เนาะก็เรียกว่าความรักเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะแต่แค่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะคะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันมากกว่านะคะแต่ก็เรียกว่ายังเป็นกำลังเสริมเนาะกำลังใจที่ดีต่อกันนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะวันนี้ยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดเลือกได้นะเพราะว่าคนวันพุธเดอะสตาร์ส่วนใหญ่จะหน้าตาดีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกได้ด้วยเช่นกันค่ะมีคนเข้ามาคุยนะแต่ถ้าถามว่าถูกใจหรือยังก็อาจจะยังนะคะสุขภาพวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ช่วงแขนอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบได้นั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ อนุญาตให้ตัวเธอเองมีความสุขได้แล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข7และเลข1ค่ะสำหรับคนวันพุธ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสขอโทษนะอัศวินไม้เท้านะคะการงานเนาะอาคิงไม้เท้านะคะและเด็กถือถ้วยคนวันพฤหัสวันนี้ค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับงานนะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะเฝ้ารุ้นเฝ้ารอคอยนะคะเรื่องราวข่าวดีเนาะวันนี้ใครที่รองานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะและการงานวันนี้คนวันพฤหัสนะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่ามีไฟมีความกระตือรือร้นในเรื่องของงานมีความตื่นตัวนะคะในเรื่องของงานบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับติดต่อประสานงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับงานในเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าการงานยังถือว่ามีความมั่นคงนะแล้วก็มีแนวโน้มในเรื่องของงานที่จะพัฒนานะคะต่อไปอีกได้นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่า ได้กลุ่มงานทีมงานที่ดีด้วยนะเข้ามาผลักดันนะคะหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะก็เรียกว่าอาจจะมีลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยในเรื่องของงานนะคะมีมือซ้ายมือขวาเข้ามาเนาะแบ่งเบาภาระในเรื่องของงานของเรานะคะช่วงนี้อิทธิพลของคิงไม้เท้าบางคนอาจจะมีเตรียมตัวเตรียมพร้อมในเรื่องของงานโปรเจกต์นะคะสิ่งต่างๆอาจจะมีการวางแผนหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยประชุมอบรมกันเกิดขึ้นนะก็เรียกว่าทุกๆอย่างไหลลื่นนะคะไปในทิศทางที่ดีค่ะในวันนี้ส่วนการเงินก็เช่นกันนะคะการเงินหลักๆจะได้มาจากงานจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเรานั่นเองโชคลาภถามว่ามีไหมเด็กถือถ้วยถือว่ามีโชคลาภเข้ามานะแต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายนะคะตัวเลขจากเด็กจากกุมารจากบริวารจะให้โชคค่ะส่วนความรักวันนี้ถือว่าโดยภาพรวมก็เป็นรักที่ดีนะแต่บางคู่มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าระยะทางความห่างไกลเข้ามานะคะแต่ก็ไม่ได้ดูเงียบเหงาห่างเหินจนเกินไปนะคะสำหรับคนมีคู่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดนี่เรียกว่าวันนี้คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาทำให้จิตใจรู้สึกหวั่นไหวนะคะรู้สึกตื่นเต้นนะคะสักเล็กน้อยนั่นเองค่ะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะเดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข5และเลข1ค่ะสำหรับคนวันพฤหัส มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะคนวันศุกร์นะคนวันศุกร์ก้าวไม้เท้าเลยนะเครียดนะคะเช้ามานี้เครียดกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะ มีการพูดคุยในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีการประชุมกันเกิดขึ้นการจัดสรรการแบ่งงานกันเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าวันนี้หัวยุ่งหัวหมุนหัวฟูกันตั้งแต่เช้าเลยนะคนวันศุกร์นะคะเรียกว่าพอกลับถึงบ้านนี่หลับเป็นตายเหมือนกันนะด้วยแบบเหนื่อยเนาะในเรื่องของงานหรือว่าการเดินทางนั่นเองนะคะวันนี้การงานนะคะก็อาจจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะในเรื่องของงานหลายๆอย่างนะคะเรียกว่าอาจจะโหมกระหน่ำเข้ามาเนาะงานเก่าอาจจะยังไม่เสร็จมีงานใหม่เข้ามาต่อนะคะหรือว่างานเก่าเนี่ยยังไม่จบเลยนะโปรเจกต์ใหม่นะคะเตรียมเกิดขึ้นแล้วเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเครียดนะคะกับงานในช่วงนี้ถามว่าการงานผ่านไปได้ดีไหมวันนี้ถือว่าการงานผ่านไปได้ดีนะแต่มันค่อนข้างจะแบบหนักหนาสาหัสนิดนึงนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะงานเต็มโต๊ะกองสุมเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียงลำดับงานแต่ละชิ้นงานเนาะอันไหนสำคัญก่อนอันไหนสำคัญหลังนะคะเรียกว่าตื่นตัวนิดนึงนะคะ ตื่นตัวนะคะกระตือรือร้นหน่อยในช่วงนี้นะคะอย่ามัวแต่บ่นเบื่อบ่นเครียดบ่นเหนื่อยแล้วก็แบบงานสุมเต็มโต๊ะไม่ได้นะคะทำวันนี้ให้มันจบให้มันสิ้นสุดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันนะคะถึงแม้ว่าจะมีความเบื่อความเหนื่อยก็ตามแต่วันนี้คนวันศุกร์เนาะบางคนก็รู้สึกว่าอาจจะกำลังรอคอยรอลุ้นงานใหม่อยู่หรือเปล่านะคะบางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายยังไม่มีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะคนวันศุกร์วันนี้นะคะแต่ในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีการเรียกประชุมหรือว่าปรับเปลี่ยนแผนนะคะมีการ เปลี่ยนระบบงานสิ่งต่างๆเข้ามานะคะส่วนการเงินสามเหรียญยังถือว่าเป็นไพ่ของเงินหมุนเนาะยังมีรายได้ยังมีการเงินเข้ามาหมุนเวียนการเงินยังถือว่ามีความไหลลื่นอยู่นะคะสำหรับคนวันศุกร์ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้รักมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหลือเกินนะคะเครียดกับงานเครียดกับปัญหาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักค่อนข้างจะเก็บตัวด้วยนะเหมือนที่บอกนะคะเช้าออกไปทำงานเย็นกลับมานี่ก็ค่อนข้างจะหลับไหลเลยทีเดียวนะคะหรืออาจจะเก็บตัวเนาะในช่วงนี้ส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยนะ มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์อาจจะแบบไม่ได้มีการพัฒนาที่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ด้วยนะไม่ใช่คนไกลนะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าคนที่เราคุ้นเคยมีโอกาสได้วนเวียนกลับมาเจอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งสุขภาพนะคะสี่ดาบช่วงนี้มันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้าเหลือเกินนะคะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวไปหมดเลยทีเดียวหรือบางคนอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะคะนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข9มีเลข3และเลข4นะคะหรือตัวเลขจากเอกสารเหมือนที่บอกนะคะคนวันศุกร์ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์อิทธิพลของ Temperance นะคะเป็นไพ่ที่ดีนะตื่นตัวนะคะตื่นตัวตื่นรู้การเรียนรู้นะคะหมกมุ่นอยู่กับงานก้มหน้าก้มตาทำงานในช่วงนี้คนวันเสาร์ไม่ค่อยจะสนใจใครเลยนะหมกมุ่นอยู่กับงานอยู่กับหน้าที่นะคะอยู่กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของโลกออนไลน์เรียนรู้ในเรื่องของการตลาดนะคะเรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอดสิ่งต่างๆเนาะก็เรียกว่า Temperance เนี่ยถือว่ามีความตื่นตัวมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะหรืองานหรือสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมากขึ้นเรียกว่าไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างมากเท่าที่ควรแล้วนะคนวันเสาร์วันนี้หันมาสนใจตัวเองมากกว่านะคะสนใจที่จะพัฒนาตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าการงานนะคะไหลลื่นผ่านไปด้วยดีอาจจะมีบ้างแหละปัญหาจุกจิกหัวใจอาจจะเป็นปัญหาเก่าเรื่องเดิมนะคะเหตุการณ์เดิมๆนะคะหรือว่าอาจจะมีความหงุดหงิดในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารนะคะเน็ต Wi-Fi เท่านั้นเองนะคะโดยภาพรวมถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจเข้ามาอยู่บ้างนะคะก็เรียกว่าต้องทำใจต้องยอมรับนะคะเปลี่ยนที่เขาไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่ตัวเรานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินคนวันเสาร์นะวันนี้การเงินค่อนข้างจะหมุนนะโดยอิทธิพลของ Temperance นะคะได้มาหมุนไปหมดไปแต่คนวันเสาร์ขยันนะคะเพราะฉะนั้นการเงินไม่ขาดมือนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ก็ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะไม่อย่างนั้นอนาคตนะคะอาจจะลำบากได้วันนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะบวกบวกลบลบให้ดีนะคะถ้ามีตัวเลขก็สลับไปสลับมาให้ดีลองดูตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขจากเอกสารนั่นเองค่ะ ส่วนความรักนะคะวันนี้ระวังในเรื่องของคำพูดกันนิดนึงนะอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันหรือว่าการสื่อสารที่มันค่อนข้างจะผิดพลาดนะคะวันนี้คนวันเสาร์ระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดนะไม่ว่าจะเป็นกับคนรักกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวกับคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตำแหน่งงานก็เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสื่อสารให้ชัดเจนนะคะการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าสื่อสารไม่ชัดเจนความหมายมันก็จะแปลงไปได้นั่นเองนะคะกับครอบครัวกับคนรักก็เช่นกันนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะแต่ดูเหมือนสถานะไม่ค่อยจะชัดเจนหรือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะแล้วคุณเองก็อาจจะยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะว่าเอ๊ะชอบเขาหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบยังไงนะคะในช่วงนี้สุขภาพคนวันเสาร์วันนี้นะคะก็เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเหนื่อยง่ายหอบง่ายเนาะบางคนนี่อาจจะมีอาการเจ็บคอนะคะไอด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองเพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้ค่ะเลขมีเลข4มีเลข1และเลข3นะคะสำหรับคนที่ชอบนะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ